นาวินพี่จะโชว์แล้วนาวิน พี่จะโชว์แล้ว
เดี๋ยวเริ่มด้วยการทำความสะอาดเตาก่อนนะครับ
พี่จะโชว์แล้ว มันสนุกตรงนี้แหละลูก ป้าคะ
ฮะ
ป้ามาทำอะไรคะแถวนี้คะ
มาทานข้าว วันนี้มาทานอาหาร
มาทานอาหารอะไรคะ
ญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่น นามิ
จะเริ่มเป็น appetizer นะครับผม จะมีผักแล้วก็กุ้งนะครับ กุ้งจะอยู่ในเซตนะครับ
โทรศัพท์มาไปเลย
เป็นรากบัวซูกินี่นะครับ
อ๋อวางไว้เลยครับ
ก็แครอทนะ พริกไทยนะ เดี๋ยวเกลือใส่น้ำหน่อยนะครับ
อ้าวโอ้ใส่เกลือด้วย
เติมอะไร
น้ำใส่เกลือด้วย
ได้แบบมีรสชาติครับน้ำมันจืดไป น้ำจืดไปครับ
ใส่
น้ำจืดไปแต่ก็ไม่มีใจ
เหมือนจะคม